บจากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนข้อความให้เป็นรูปภาพนะครับ โดยในคลิปนี้จะเป็นในส่วนของ AI ของ Canva ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของ คอมพิวโน้ตบุ๊กกันนะครับ จะเป็น MacBook Air กันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทำการเปิดในส่วนของ Canva ขึ้นมาได้เลยครับ หลังจากที่เราเปิดในส่วนของ Canva ขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปเราไปที่ส่วนของด้าน ซ้ายมือกันได้นะครับ ไปที่ส่วนของแอปกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของแอปกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีในส่วนของแอปต่างๆขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ แท็บที่เป็นในส่วนของแอปนะครับ ที่เขียนว่า Text to Image กันได้เลยครับ เมื่อหลังจากนั้นก็ใส่เป็น Use in New Design กันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ทำการเลือกในส่วนของ ว่าเราจะเอาไปใช้กับอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโปสการ์ดกันนะครับ ก็หลังจากนั้นในส่วนของระบบนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของ Text to Image ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็เราสามารถที่จะพิมพ์ในส่วนของข้อความนะครับ เพื่อที่จะให้ AI ของ Canva นะครับ แปลงเป็นรูปภาพกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ Create Your Image ด้านล่างกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ generate รูปภาพที่มันตรงกับข้อความที่เราพิมพ์ไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ในขั้นตอนนี้ก็สามารถที่จะเริ่ม generate กันแล้วนะครับ ก็จะมีรูปขึ้นมากันนะครับ อันเนี้ยถ้าเราไม่พอใจนะครับ เราสามารถที่จะ create again ได้นะครับ แต่ว่าผมจะเลือกเป็นรูปรูปนี้ดูมันสวยดีนะครับก็เมื่อเราได้รูปแล้วนะครับ เราก็ไปคลิกที่รูป รูปก็จะมาปรากฏอยู่ในช่องของเรากันนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเอารูปที่เราได้นะครับ เอาไปใช้ได้นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนข้อความนะครับ ให้เป็นรูปภาพนะครับสำหรับAI ของ Canva กันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ